ฮัลโหล โชคดีที่หมอเห็นนะทุกคน สกายออกมาเอง สกายรอดออกมาเองเลยนะ สกายออกมาทำไมลูก เข้าไปแล้ว แข็งแรงแล้ว วันนี้วันที่18คนนะ แม่ก็เป็นกังวล สกาย ฮัลโหล สกาย รายงานตัวเร็ว มา มุดออกมาได้เองเลย สำรวจคอกเหรอ สำรวจบ้านเหรอ เข้าไปเร็ว ทุกคน สกายออกมาได้เองนะทุกคน นี่รูนี้แหละ รูนี้ รูนี้ อ่ะ ไปละ สำรวจละ วิ่งละ วิ่งทั่วละ เดี๋ยวต้องไปปิดประตูหน้า สกายออกมาแล้ว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งลูก สกายเข้าไป ถุงทองหลบ ไป เข้าไปเร็ว เออ เข้าไป เข้าไปแล้ว